แต่พูดถึงเรื่องเดือนเรื่องดาวเนี่ยนะเมื่อวานนี้นะแม่ ไม่รู้เป็นชะตาเป็นดวงชะตาของคนหรือเปล่านะ เขาบอกว่าดวงอาจจะกำลังขึ้นนะ มีดวงจะได้กลับบ้าน
อื
นะ มีคนคนหนึ่งมีดวงจะได้กลับบ้านเหมือนพี่ชายหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคดีสุดท้ายนะของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่อยู่ในศาลแล้วก็มีคำพิพากษาออกมา
ม
เรียบร้อยนะครับก็ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อวานนี้ได้อ่านคำพิพากษานะกรณีของที่ปปช.เนี่ยนะคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริต ประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพวกรวม6คนนะครับก็มีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลตอนนั้นจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็นายสุรนันท์เวชชาชีวะเป็น เลขาธิการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแล้วก็มีบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนและนาย ระวิโหลทองนะกรณีที่ คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีการทำโครงการโรดโชว์ซึ่งปปช.เห็นว่าไม่ใช่กรณีเร่งด่วนแต่ก็ไปใช้ดุลพินิจนะสั่งอนุมัติงบกลางนะแล้วก็มีการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบนะครับแล้วก็มีการให้ คณะมนตรีมีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับ เงินประจำงวดที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนเงิน239ล้านบาทเศษนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เขาทำประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ไอ้โครงการงบ2ล้านล้านน่ะที่จะทำรถไฟความเร็วสูงนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็ไปทำรถโชว์
ค่ะ
ที่โครงการอนาคตไทยมั้งนะสร้างอนาคตไทย2020เนี่ย ไปทั่วประเทศเลยแล้วก็จ้างบริษัท2บริษัทที่ว่านี้เข้ามาเป็นผู้รับงานประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็มีมติเอกฉันท์นะครับ9-0 ยกฟ้อง คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับจำเลยที่1ถึง6หมดเลยนะครับยกฟ้องแล้วรวมทั้งให้มีการถอนหมายจับด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งใน รายละเอียดของคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะคะขอยกมาเฉพาะบางช่วงกันละกันนะคะโดย ศาลก็ชี้ว่า การที่จำเลย 1-3 ดำเนินการนำงบกลาง 40 ล้านมาจัดทำโครงการโรดโชว์เป็นการทำนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาค่ะซึ่งศาลมีอำนาจวินิจฉัยถึงการใช้งบประมาณเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐและตามระเบียบที่เกี่ยวข้องโครงการนี้เกิดขึ้นจากการพิจารณาร่วมกันของหน่วยงานต่างๆไม่ใช่การตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์แล้วก็ไม่ได้กำหนดเวลากระชั้นชิดด้วยเพียงเพื่อเป็นเหตุ ในการอ้างใช้งบกลางประกอบกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมีความเห็นว่าสมควรที่นายกจะอนุมัติงบกลางนี้ได้ค่ะจึงเป็นดุลพินิจที่ทำไปบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเท่าที่มีอยู่ในขณะนั้นรวมถึงการจัดโครงการโรดโชว์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กระชั้นชิดแล้วก็ยังกล่าวถึงพฤติการของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลกับนายสุรนันท์เวชชาชีวะว่าไม่ปรากฏว่ามีส่วนร่วมหรือแนะนำโดยมิชอบในกระบวนการเสนออนุมัติงบกลางในการดำเนินการนะคะแล้วก็ไม่ปรากฏพฤติการในการร่วมกันแทรกแซงหรือมีคำสั่งให้เลือกบริษัทมติชนและก็สยามสปอร์ตเป็นผู้รับจ้างโครงการไว้ล่วงหน้าก่อนเริ่มการจัดจ้างหรือไม่ปรากฏว่ามีการกำหนดคุณสมบัติลักษณะเฉพาะอย่างใดเพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์หรือว่าเลือกเฉพาะเจาะจงนะคะคือศาลพบว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่จะพบว่าทั้งคุณนิวัฒน์ธำรงกับคุณสุรนันท์เนี่ยไปเตรียมหรือไปหัวหรือไปล็อกสเปคนะคะให้มติชนกับสยามสปอร์ตเนี่ยได้โครงการนี้ไปนะคะโดยจากการไต่สวนข้อเท็จจริงได้ความว่าเห็นว่านายสุรนันท์ไม่ได้มีการกระทำการในลักษณะที่เป็นการชี้นำจูงใจให้การสนับสนุนเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้มีใครสั่งให้เลือกบริษัทเอกชนทั้งสองเป็นผู้รับจ้างค่ะซึ่งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในวิธีพิเศษนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขการดำเนินโครงการที่กระชั้นชิด
อา
ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทำได้ตามระเบียบกฎหมายจึงไม่ได้ใช้วิธีการประกวดราคาตามข้อกล่าวหาจึงขาดเรื่องของเจตนาพิเศษในการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวกับการอนุมัติจัดทำโครงการนะคะเนี่ยค่ะก็ ประการสำคัญที่สุดนะคะที่ศาลชี้บอกว่าประการสำคัญที่สุดหลังเกิดรัฐประหารเลขาธิการนายกก็สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการนี้ก็คือยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะมีการสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการนี้ซึ่งคณะกรรมการเห็นว่าโครงการโรดโชว์นั้นเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพัสดุจึงอนุมัติเบิกจ่ายสอดคล้องกับการสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดก็พบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐดังนั้นจึงฟังได้ว่านายสุรนันท์ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ครับก็ สำหรับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนี้คดีต่างๆเนี่ยที่ค้างคาอยู่ในศาลก็ถือว่าหมดแล้วนะครับเหลือเพียง ส่วนคดีจำนำข้าวเนี่ยตัดสินไปแล้วลงโทษจำคุก5ปีนะฮะ